สวัสดีครับผม พามาชมเกษตรผสมผสานนะครับผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับผมโทรศัพท์พังนะฮะ เพิ่งจะซ่อมได้นะครับผม เนี่ยฮะผมเป็นสวนผสมผสานนะครับผมของญาตินะฮะ ก็มีทุเรียนนะฮะก็ปลูกผสมผสานเลยนะครับผม มีกล้วยมี ขิงมีข่านะครับผมแล้วก็มีทุเรียนนะครับผม ทุเรียน นี่นะครับผม ทุเรียนเริ่มสวยเลยนะครับผมได้น้ำฝนด้วยนะฮะผม พื้นที่นั้นก็ปลูกทุเรียนหมดตอนก่อนหน้านี้จะเป็นสวนยางนะครับผม ก็มีการตัดยางออกหมดนะครับผมเพราะว่าราคายางตกต่ำ ก็เลยปลูกทุเรียนปลูกกล้วยนะครับผมแล้วก็มีพริกด้วยนะครับผม นี่ฮะ ปลูกผสมผสานกันนะฮะ นี่ครับผม บรรยากาศสดชื่นมากนะครับผม นี่ฮะต้นทุเรียนโต ประมาณ2 เมตรกว่าแล้วนะครับผม นี่นะครับผม นี่ฮะมีตะไคร้ด้วยนะครับผม เป็นการปลูกผสมผสานเลยนะฮะ นี่ฮะฝั่งนี้ จะมีดอกไม้ด้วยนะครับผม นี่ครับผม มีพริกนะฮะ ก็ ปลูกมาได้เกือบ2 ปีนะครับผมต้นทุเรียนนะครับสูงเกือบ2 เมตรเลยนะครับ บางต้นก็2 เมตรกว่า นะครับผม มีอยู่เกือบ100 ต้นเลยนะครับผม นี่ นะครับผมบริเวณรอบเลย ฝั่งนู้นเลยนะครับ นี่ฮะต้นนี้สูง2 เมตรกว่าเลยนะครับต้นนี้นะฮะ สวยงามเลยนะครับต้นนี้2 เมตรกว่า ครับผม ปีกว่าเกือบ2 ปีนะครับ ก็ส่วนข้างล่างก็จะมีการ ปลูกแตงโมด้วยนะครับผมผสมผสานจริงๆเลยนะฮะผม แตงโมก็เริ่มมีลูกแล้ว นี่ครับผม2 เมตรกว่าอันนี้น่าจะ2.50 เมตรนะครับผม ก็มีกระท่อมสองที่เลยนะครับผมมีตรงนู้นที่หนึ่งนะครับผมข้างสวนยางแล้วก็ มีโซนฝั่งนี้ด้วยนะครับผมนะครับผม เป็นกระท่อมสวนยาง นี่ครับผม ดูพริกนะครับผม นี่ฮะเริ่มสุกแล้วนะครับผม นี่ฮะพริกเยอะเลยนะฮะ เนี่ยปลูกผสมผสานกับสวนยางนะครับผมแล้วก็ สวนทุเรียนด้วยนะครับผมผสมผสานกัน นี่นะครับผม ก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับผมเพราะว่าโทรศัพท์เพิ่งจะ ซ่อมเสร็จนะครับผมก็ วันนี้ก็ลงคลิปธรรมชาติให้ดูเกษตรผสมผสานนะครับผม มี ทางสวนยางนะครับผมตรงนี้ก็เป็นโซนของ ทุเรียนนะฮะกล้วยแล้วก็ข่านะครับผม ส่วนฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับผม มีแตงโมธรรมชาติด้วยนะครับผม ไม่มีสารเคมีนะครับผม การปลูกแบบธรรมชาติเลย